กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
2 ปีค่ะ
อะไรพวกนี้
ตอนนี้ไม่มีรับประกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ลูกมันติด
เดี๋ยวอันนี้ต้องดึงแบบดึงให้สุดแล้ว ใช่ค่ะ
ประกันนี่คือเฉพาะมอเตอร์
ประกันมอเตอร์2 ปีแบตเตอรี่ถ้าเป็นลิเธียมรับประกัน1 ปีค่ะแล้วก็กล่องควบคุมรับประกัน6 เดือนแล้วก็ที่ชาร์จแบตรับประกัน1 ปีเหมือนกันถ้าเป็นลิเธียม
และยางพวกนี้เนี่ยมันจะมีแตกมีรั่วไหมนะ
ยางเป็นยางเติมลมไม่มียางใน
อ๋อ
มีโอกาสใช่ค่ะอันนี้จะเป็น
เป็นยางอ๋อเป็นยางตัน
แต่ก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะแต่ก็เปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวเอาราคารถนะคะก็จะได้เป็น 74,000 รวมแบต แล้วก็แบตลิเธียมปกติแล้ว 22,900 อันนี้ตี turn แบตเก่า จะเหลือ
18700 ครับ
1870 แต่ว่าผู้จัดการลดค่าแบตลิเธียมให้อีก 1,700 บาท ก็จะเป็น 17,000 ถ้วนบวก
1700
74,000
91,000
91,000 ถ้วนค่ะ
ครับ
ขอ
90,000ถ้วนเลยบอกผู้จัดการ
รายละเอียดเนี้ย รายละเอียดนี้มีใบอะไรยังไงไหม
อ๋ออันนี้ลูกค้ามีทักเข้ามาในไลน์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
เอาไว้จ้ะ
เมื่อวานมี
ผมเมื่อวาน
โทรมาอ๋อเดี๋ยวถ้างั้น
ผมโทรมาเฉย
add ไลน์รบกวน add ไลน์เดี๋ยวแบบพิมพ์รายละเอียดเข้าไปให้ในไลน์ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วขอรายละเอียดพวกราคาที่รวมยอดทั้งหมด
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้า add ไลน์เป็น ID ไลน์นะคะ
ได้ครับ
แบบทำเป็นใบเสนอราคาแล้วเขียนรายละเอียดได้
ได้ ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้
เอาตัว ไป
ได้ค่ะได้
แล้วเดี๋ยว
ผมมีเบอร์แล้วเดี๋ยวผมติดต่อ
ถ้าจะเดี๋ยวทางผมอาจจะเปิด PO
add รบกวน add เป็นไลน์ร้านได้ไหมคะ
นี่อันนี้ดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
พอดีว่าไลน์ร้านไลน์ทางการจะ
เดี๋ยว
add ไลน์ลูกค้าไม่ได้ค่ะ
อ๋อ โทร รถไฟฟ้า เรา ID ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ไป test มาแล้วเสียดายไลฟ์สดไม่ได้ลืมเอาของปั่นไลฟ์ อาจารย์นั่งขับร้อยเกือบขับประมาณ40ได้50ได้อย่างเร็วอ่ะ ขับในซอยเนี้ย
ช่างเขารู้ว่า
เมื่อกี้เสียดายอ่ะ
ทำแบบนี้แบบนี้แล้วน้ำหนักมันจะเท่าไหร่
เนี่ยอาจารย์ แบบนี้ครับเนี่ยมีดำด้วย ไม่ใช่ไปถมดินครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะประมาณ30,000เอ้ย84,000เที่ยวครับอาจารย์
84,000มาทำกัน
ถ้าเป็นจักรยานใช้อะไรเพิ่ม
เมื่อกี้พาอาจารย์ไปซิ่งมาเนี่ยไปปากซอยอาจารย์นั่งหลังอ่ะ พี่ขับแบบ fast มาก fast 9บอกเลย เมื่อกี้พี่ขับ fast 9อาจารย์นั่งหลังอ่ะพี่ไป test มา
เนี่ยเผื่อถ้าได้นะแบบการรีวิวนะ ถ้าลดได้อีกนะ
ใช่ใช่ใช่
แปดถ้วนเลย
คนรู้จักแน่นอน
85อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรอันนี้เสนอ
อันนี้เสนอเฉยๆลองถามดูนะเดี๋ยว add ไลน์มานะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรดูไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะว่าไม่ได้มีแค่คันเดียวแน่นอน
เดี๋ยวเรื่องซื้อแล้วค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากเลยจ้า
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หรือจะเอารถดำนี่ครับอาจารย์พอขนหมูเสร็จพอถึงโรงงานเสร็จใช่ไหมพอถึงว่าอาจารย์ดำเลยทีเดียวไม่ต้องไอ้นี่ครับไม่ต้องยก
ขึ้นได้ไหมกัน
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
เอาพี่หมีอะไรได้แล้วเหรอ
เออ
อ๋อมันกลับมาแล้วนี่
อะไร TikTok อะไร TikTok อะไร TikTok ฉันรัก TikTok ฉันรัก TikTok ฉันรัก TikTok ไปต่อที่นี่มา
ไปเวิร์กพอยต์อ่ะพี่
เวิร์กพอยต์
นี่โทรศัพท์อาจารย์
นี่ฮะ
มันมีที่อาจารย์ดูไว้ ในแอปส้ม
เดี๋ยว
ก็เป็นร้านนี่แหละแต่ว่ามันมีขายในแอปส้ม
อาจารย์ถือว่า
มันจะถูกกว่าใช่ไหมครับถ้าซื้อในแอป
รถกอล์ฟดีกว่า
รถกอล์ฟดีกว่า
90,000
เพิ่มอีก100,000
เพิ่มอีกนิดนึง
รถกอล์ฟดีกว่า
อาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์ดูไว้รถกอล์ฟ140,000เฮ้ย 130,000
อาจารย์
เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณารัด
อันนี้มันตั้ง90,000ใช่ป่ะ
ครับ
เข็มขัด
90,000กว่าด้วย อาจารย์ว่าเพิ่มอีกนิดเดียวได้รถกอล์ฟคุณภาพดีๆคันหนึ่ง
ใช่ อาจารย์ผมถามนิดนึงครับไอ้90,000กว่าเนี่ยเขาจาก70,000เขารวมอะไรเพิ่มขึ้นมา
แต่ลิเธียมไง
แบตไง
อ๋อ
เนี่ยเดิมเทียมเป็นแบตตะกั่ว
มันเป็นแบตตะกั่วไง
แล้ว
เปลี่ยนเป็นลิเธียม
รถกอล์ฟนี่เป็นแบบไหนอ่ะ
เนี่ยรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟลิเธียมอยู่แล้ว
นั่นก็แสดงว่ารถกอล์ฟเนี่ยราคารวมแบตลิเธียม
ไม่แน่ใจว่ารถกอล์ฟแบตอะไรแต่รถกอล์ฟดีกว่าทุกอย่างเลย
ไม่แน่ใจว่ะ
อืม
เบาะก็ดีกว่า
ครับ
หนากว่าคือรถกอล์ฟก็แบ่งอย่างที่ไปหมีขับเลยอ่ะ
ครับน่าผมว่าอันนั้นน่ะแน่นดีอ่ะ
แล้วล้อก็หนาเห็นป่ะล้อมันจะใหญ่
ใช่แข็ง
ครับ
ถ้าล้ออันนี้มันจะเล็ก
แรง
อันนั้นมันยางตันเลยครับ
ผมว่านะ โอ้โหดูดิจานใหญ่มากเลยบ้าน
อ๋อแต่รถกอล์ฟมันก็เป็นแบตตะกั่ว
ครับ
มันต้องไอ้นี่มันต้องสั่งเป็นลิเธียมก็มันก็จะเพิ่มขึ้น
ลิเธียมก็ต้องเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ครับ
ก็ยังดีใช่
ก็คุ้มกว่า <laughs> ก็ยังคุ้มกว่า
แต่ลิเธียมแต่ว่ากำลังรถกอล์ฟมันเหนือกว่านะ
ครับ
วิ่งก็ได้ไกลกว่า
ขึ้นเขาขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไม่ใช่ขึ้นเขาขึ้นเนิน มันก็ยังดีกว่ากำลังมันสูงกว่านะ
ไม่ได้ใช้จ้ะใช้รถฝันแล้ว ใช้รถฝันแล้วไม่ต้องเสียเงินจะไปเสียเงินทำไมล่ะจ๊ะไปเสียเงินเช่าทำไมรถก็มี ถ้าเป็นรถพี่อ่ะต้องลุ้นไง ลุ้นว่าพอไปถึง
จะดับไหมอย่างเงี้ย
เวิร์กพอยต์แล้วจะสตาร์ทติดไหม
เฮ้ยแต่ก่อนมันไม่เป็นนะพี่
เอามันไม่เป็นแล้วจ้า
ใช่ไหมมันหาย
มาเปลี่ยนกันผัดกันขับบ้างอะดีแล้วจ้าให้พี่นั่งบ้างเหอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถ ไอ้เนี้ยรถพี่อ่ะ
เอาไปซ่อมมาแล้วจ้ะหายแล้วจ้ะ
เออ เป็นอะไร
ก็เป็นเปลี่ยนทั้งได
ไดนาโม
เปลี่ยนทั้งไดเปลี่ยนทั้งแบตจ้ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นทั้งไดไม่ได้เป็นที่แบตไม่ได้เป็นที่ไดเป็นแค่ที่กุญแจจ้ะ
อืม สรุปกุญแจ
อาจารย์ครับไลฟ์ต่อไหมครับอาจารย์
ที่กุญแจ
หรือยังครับ ครับ
ดีนั่งนั่งนั่งพักเข่าไป
เอาไว้ไกลๆไว้ไกลๆเดี๋ยวพี่ขับ
ได้โอ้สบายนั่งพักไปบ้างสลับกัน
เอาไว้เวลาขับ106 108อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปขับเอง
อืมบาร์แอนซีเรียลเลย
ซีเรียลที่กินตอนเช้าใช่ไหม
เออ
สวัสดีครับหลังดีขึ้นไหม ก็ดีนะครับ
อาจารย์นี่ไงรถตู้นี่นี่แหละ
เออใช่นี่แหละ
เบนซ่าเนี่ยนะ
สวยอยู่นะสวย
สวย
อ๋อ
นะ
สวยอยู่ใหญ่
ที่ร้านสี่วันนั้นหรือเปล่าครับ
1.6 ล้าน 9
ร้านเก้าเดนซ่าเดนซ่า
ใช่ เดนซ่า
เริ่มต้นก็ 2 ล้านนั่นแหละ
เดนซ่า ใช่เดนซ่ากับซิกเกอร์ไอซิกเกอร์อะไรนั่นแหละดี
1999999
ไปรายการโต๊ะหม่ำครับโต๊ะหม่ำเดี่ยว เวิร์กพอยต์วันนี้ไปถ่ายแล้วเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จ จะ on air ตอนไหนเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบในกลุ่มนะครับทุกคนไปติดตามในกลุ่มนะมีอะไร
อืม
at sign สาธุเลย at sign สาธุไปอยู่ในนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแจ้งข้อมูลอยู่ในกลุ่มมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะกลุ่มใหญ่นะ แล้วก็ไปต่อที่นครปฐมแต่ว่าคนนอกเข้าไม่ได้จ้ะ
อืม
ดูไลฟ์สดเอา
ลองดูนะ
ดูไลฟ์สดอาจารย์จะไลฟ์สดช่วงบ่ายเนาะ แต่อย่าลืมวันนี้ช่อง8รายการหมันเขี้ยวข่าวหมันเขี้ยว ตอนช่วงบ่ายโมงครึ่ง อาจารย์จะ มีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่อง การทำนายทายทักหมอดู น่าจะสนุกอ่ะตอนบ่ายโมงครึ่งนะรอดูด้วยนะ
น่าจะสนุก
อ๋อเมื่อกี้มันปิวจ้ะเพราะว่ามันมีคน อาจจะมีคนส่งรายงานไป
อ๋อ มันเป็น EV เหมือนกันไป
ครับ
แต่ว่ามันแค่ ดีขึ้นไปคำเมื่อกี้นี้
อืม
แข็งแรงขึ้นแต่ถ้าเป็นรถกอล์ฟเลยอ่ะ6ที่นั่งประมาณ400,000
อ๋อ
300,000กว่าเกือบ400,000
ครับอันนั้นมันก็สูงไป
โหต่างเยอะเกินอาจารย์
ใช่รถกอล์ฟถ้าเป็นรถกอล์ฟแบบกำลังแต่อันนี้มันก็เป็นใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี้ดีกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี้
แต่มันก็พอใช้งานได้นะอาจารย์พอใช้งานได้ที่แบบ
ใช้งานได้ ถ้าดีกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ก็โอเคแล้ว
มันไม่ใช่รถกอล์ฟใช่ไหมครับ
ก็ถือรถกอล์ฟไปแหละแต่ว่า
ตีรถกอล์ฟ
เป็นแบบนี้แหละเป็น EV
คือมันเป็นรถกอล์ฟแต่เป็น EV
อ๋อ
ที่ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับรถกอล์ฟแต่ราคาถูกกว่า
โอ้ก็ผมว่า
ใช่อันนั้นน่าจะดีใช่
ก็ยังดีกว่าใช่
ก็ยังพอใช้ได้นะครับอาจารย์
อืม
ใช่ใช้ได้
เพราะว่ามันอายุการใช้งานมันก็พอดีอาจารย์บวชนะครับ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ดิเราใช้แค่ไม่กี่เดือนเอง
ครับ ไม่แต่ว่ามันน่าจะยาวแหละพี่มันอยู่ได้ยาว
สวัสดีครับผมทุกคนสอบถาม
ใช่ ใช้รถแอปแอดปัดจาก BYD
ว่าวันที่ 16 กันยายน 2568 ที่เรามีนัดกัน
สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้อาจารย์ก็ จะไปที่สมุทรสงครามนะเหมือนจะไลฟ์สด ได้แต่ว่า
แต่สดได้คนนอกไม่ได้ทั้งสองที่ครับ
คนนอกไม่ได้เลยโหดูบ้านหลังนี้ดิ
ที่แรกเป็นวิทยาลัยที่ที่สอง
ใหญ่
ป๊า
เป็น
ที่พื้นที่ตรงนี้ยังโอเคอยู่
ดทำไมแถวนี้ มีแต่บ้านแบบคน
โรงเรียน
บ้านใหญ่นั่นเลย
ได้สงบแต่ว่า ซื้อของกินก็ต้อง มีรถ
เรื่องคดีโล่งแล้วใช่ไหมคะรอถามอาจารย์จ้ะรออาจารย์ไลฟ์แล้วเดี๋ยวฟังคำตอบจากอาจารย์นะ ตลาดนานาเจริญอยู่นี่เอง
เคยมาป่ะพี่
เคย
เคยก่อน
พี่ชอบมาซื้อยำเจ๊เหมียว
แต่ก่อนพี่อยู่แถวนี้
ของกินเยอะมาก เฮ้ยอยู่ไกลขับรถประมาณ40 นาทีแต่พี่ก็มาซื้อของกินที่แหละ
ไอ้ตรงนั้นแถวพี่มันเรียกว่าหาไทยราชเหรอ
มีแต่ของอร่อย ใช่ ใช่ว่าเออ
เออว่ะตรงนี้มัน คนละที่นี่
โหตลาดนานาเจริญมีแต่ของกินอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆเยอะด้วย หอยแครงตัวใหญ่มากกิโลละ200อ่ะกินเอาแล้วกัน ไปทางคลองสองใช่จ้ะ ไปทางคลองสองแต่พิตาแล้วก็ออกถนนนครรังสิตนครนายกแล้วก็วิ่งตรงไปเวิร์กพอยต์ เราจะไปถึงเวิร์กพอยต์ตอน 10:27 น.ไปถึงก็ขึ้นเลยมันเป็นเทปไม่เป็นไรเราไอ้นี่นิดหน่อยนะ
เอ็ดเหรอ
ฮะ
ไม่ late ก็ไม่ late ครับอาจารย์
นี่ 11 โมงไหมอ่ะ
มันไม่ 10:30จ้ะเราจะไปถึงก่อนประมาณ5 นาทีได้ครับอาจารย์
อ๋อนึกว่า22 นาที
พี่หมี ถ่ายอาจารย์ อาจารย์ก็ทำงานอยู่จะไปถ่ายไหมล่ะ เห็นยังอ่ะ เห็นยัง
ลำลูกกา โอ้ทะลุ
พอใจหรือยังช่องแคบมะละกาเนี่ย ให้ดูช่องแคบมะละกาเนี่ย รู้จักไหมช่องแคบมะละกาเคยเรียนกันหรือเปล่า มันให้เลี้ยวเหรอ
อือฮึ
อ๋อที่ แอปขับรถเหรอครับคุณหนู จ้า หาใคร ปักหมุดคนหนึ่งดีกว่า ปักหมุดเลยว่าแอปปัดขับรถ อาจารย์ไปไหน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อาจารย์จะไปถ่ายรายการนะ โต๊ะหม่ำอะไรไม่รู้อะโต๊ะหม่ำเดี่ยวอะไรเนี่ย มะม่วงกะปิกินหมดกระป๋องค่ะอร่อยสุดจ้า
หม่ำหม่ำโต๊ะเดี่ยวไหมอ่ะพี่
รออะไรจ๊ะ สั่งเพิ่มจ้ะหมดแล้วก็สั่งเพิ่มเลยจ้ะ ปักตะกร้าไหมให้ปักตะกร้าไหมเอ่ย ต้องการไหม อย่าชี้ทางนะ ไม่เห็นหน้าอาจารย์ได้เลยขายหมูเลยจ้า
แต่ก็ ลงตารางงานบรรยายคอร์สหลักที่เหลืออยู่ณตอนนี้
จัดให้เลย เอ้ามีคูปองลด 15% ของผมมีคูปองลด 15% อ่ะอ๋อวันนี้มันท้ายห้า
สูงสุดเท่าไหร่ 15%
วันนี้มันท้ายห้า มันมีส่วนลดเก็บคูปองกันด้วยนะจ๊ะ
อ๋อนึกว่าท้ายห้าแล้วเป็นเจ้าเพศ
ไม่ใช่จ้ะ วันนี้มันท้ายห้าซื้อของเลยช่ำๆซื้อของเลยจ้ะช่ำ
ห้ามก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน
ตัดเท้าออก
เอา
ๆท้ายห้า
ให้กระดึบออก
มันลดราคามีคูปอง
เอา หัวไถออกมา
อ๋อวันนี้มันเกิดฮุนไดเหรอ คุณดุ๋ยอะนะ เอาซื้อของจ้ะหมู ทอดกระเทียมไม่ใช่หมูทอดกระเทียมหมูทอดแดดเดียว
พริกไทยดำด้วย
เริ่มหิวไงเมื่อเช้ากินน้อยมากอะ เดี๋ยวนี้เริ่มกินน้อยแล้ว กินน้อยกับกินบ่อย ตะกร้าจ้ะซื้อน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกอร่อยมากจ้ะ นี่ตอนนี้เวียนหัวนะ เพราะว่าเมา เวลานั่งรถแล้วก็ดูโทรศัพท์มันจะเมา แต่เพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำมาหากินต้องสู้ต้องสู้
สู้ไปสู้มา
นะหาค่ายาปานมีถุงไหมในรถน่ะ
มีแต่กระเป๋านะแหลมพี่
อะไรเหรอ
สวัสดีครับ
อะไรเหรอ
พวกใส่กระเป๋าแหลม
เฮ้ยผมมีถุง
ซื้อหน่อยจ้าอย่างน้อยก็ ขายของได้คอมมิชชั่นก็มาเป็นค่ายานะจ๊ะ ชอบมากเวลาขายของแล้วมันมีไอ้ส้มๆขึ้นด้านบนอ่ะที่มันเขียนว่าคุณกำลังดูสินค้าคุณกำลังซื้อสินค้า
อืม
ชอบมากเลยอ่ะ แต่บางทีนะปักสินค้าเนี่ยประมาณ27อย่าง28อย่างนะ ไอตัวส้มๆหายเหมือนระบบมัน error อ่ะ
เยอะเกิน
ไม่ขึ้นสักอันไม่ใช่ไม่มีคนเข้าไปดูไม่มีคนเข้าไปซื้อเลย
เออเลือกไม่ถูก
เออเลือกไม่ถูก ตะกร้านะจ๊ะตะกร้าซื้อของในตะกร้าได้นะทุกคน BYD รุ่นไหนโอ้โหอยากรู้ยันรุ่นรถแอดปัดสุดยอด
เอาไปทำอะไร
ปัดมีเล่มรถไหม พี่ขอหน้าไทยสำเนาหน่อยได้ไหมเผื่อมีคนถามว่ารุ่นอะไรปีอะไรอีก
ใช่
โอ
เครื่องไหน้นะ
ย
ขับเครื่องยังไง
ตะกร้าจ้ะซื้อของตะกร้าตะกร้า ขอดูเลขเครื่องค่ะ ขอดูเลขเครื่องอันนี้คุ้นๆนะคุณอนัตตาเนี่ยคุ้นๆนะ
คุณตาหรือเปล่า คุณตาหรือเปล่าพี่ตาหรือเปล่าวะ
พี่ตา
อืมใช่
นั่นไง
ขอดูเลขเครื่องมาซาน
แกดูตั้งแต่
เฮ้ยปกติผมไม่เคยเห็นพี่ตาเป็นแบบนี้นะพี่ตา
ทะเบียน วันนั้นแกยังมาถ่ายทะเบียนอยู่เลย
เอาเหรอ
แล้วแกก็บอกว่าเมื่อวาน เลขออมสินออกเลขรถปั่นนะ
เฮ้ยดูคนลงไปในคลองอ่ะไปหา
เขาไปหาปิงหรือเปล่า
ปิง
ปิงปิง
สวัสดีครับแอดแลบไปด้วยไหมไปสิเนี่ย
เออพี่ตั้งฟิลเตอร์กลับมาหรือยังอ่ะ ว่าผมปิดฟิลเตอร์ไปหมดหมดเลย
ไม่เป็นไรเอาหน้าสดไปเลย
หมดแล้ว
เล่นหน้าสดไปเลย
สดจากรถปัด
ไปไหนกันจ๊ะ พี่ก็เล่นวงไง เสียดายพี่ตาไม่ได้นี่
พี่ตารถต้องเอาไป
ไปเข้าศูนย์
อ้าวเหรอวันนี้เหรอพี่
ใช่มันเกินมา200อ่ะของพี่ตานี่เกิน200นะรีบเข้าศูนย์เลยนะของพี่2,000ยังไม่เข้าศูนย์เลยยังไม่หาศูนย์เข้าเลย
เครื่องไม่พังเหรอ
ในทางเราใช้ดีเซลไม่เป็นไร เราใช้เกรด10,000 โลไงแต่7,000อ่ะเราวิ่งเข้าหาแล้วไง10,000ก็เกินไปไงเอา7,000พอ ทำไมอาจารย์ไม่ไลฟ์อาจารย์ทำงานจะ
นี่น้ำใครเนี่ย
ไม่ดูนะนับบัตรนับบัตร
อาจารย์เอกสารยังอยู่กับผมอยู่นะเอา
อาจารย์นั่งหน้าเหรอนั่งด้านหน้าจะ
เพิ่งออกมาวิ่งไปประมาณ2,000 กว่าโลแล้ว
นี่เหรอ โอ้
2,259 โล
เมื่อวานก็ไปกี่กิโลแล้วจ๊ะ500กว่าโล
กลับไป
600โลได้มั้ง
งาน
วันก่อนหน้านู้นไปบุรีรัมย์อีก
บุรีรัมย์
เออ
กิโลอ่ะ500 600โลอีก
ไม่แบกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกจ้ะสมุทรสงคราม
พรุ่งนี้สมุทรสงครามอีก
สมุทรสงครามจากบ้านจากกี่โลแล้วพี่
น่าจะประมาณ 200โล
100 200 โลป่ะ
100 โล
ไปกลับประมาณ400
พรุ่งนี้แตะเลข3 3,000
ชาร์จแบตก่อนจ้า
<laughs> ชาร์จแบตอีกเจ้า
เฮ้ยเราออกซ้ายก็ได้นะ ออกซ้ายก็ได้นะ
ไม่เป็นไรละ
เออเนาะจริงๆถ้าเราสามารถแบบทำ power bank สำหรับรถไฟฟ้าได้นี่
ตามแมปก็ได้ตามแมป รวยเลยนะเป็นเจ้าแรกนะ
เออเป็นเจ้าแรกในโลก power bank สำหรับรถไฟฟ้า
ชาร์จเนาะเคลื่อนที่ชาร์จด้านนอกไง
อ๋อรถหมายถึงว่ารถชาร์จเป็น power bank เหรอ
เออ
ทำได้ไง ก็อันนี้มันชาร์จได้
ไม่หมายถึงว่าเราทำ power bank สำหรับชาร์จรถ
power bank เนี่ย
อ๋อมันน่าจะมีเนาะ
ทำถังสมมติมันไม่ต้องเอาถังหนึ่งอย่างเงี้ยเอาให้มันวิ่งได้สักประมาณ50โลอ่ะอย่างน้อยๆไม่ต้องถึง50โลก็ได้อย่างน้อยให้ไปถึงปั๊มอ่ะ
อืม
เป็นถังเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไว้ใส่แบตสำรอง
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
เออ
ไม่แน่นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
ใช่แต่มันต้องมีทุน
นั่งสบายไหม
กำลังผลิตมันต้องเยอะ
นั่งสบายครับ
ขนาดไอ้ที่เป็น power bank ที่แหลมถึงของอาจารย์
ใช่อันนั้นอ่ะ
เออยังเป็น
ไอ้ถัง power supply อ่ะ
อันนั้นน่ะดี
ตะกร้าครับตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน แสดงแมงดาอ้าว แสดงแมงดาปลาย่างปลาร้า ปลาสลิดต้มยำ
ปลาสลิดต้มยำครับปลาทูปลาร้า
ปลาทู
ปลาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ
ไปไหนกันคะ เดี๋ยวรอถามทีเดียวเลย ถามมาเยอะหลายๆคนจะตอบ หายไปไหนมาจ๊ะช่องปิวจ้ะ ช่องปิวแล้วก็กู้คืนมาได้
มีรถที่อาจารย์อยากได้อยู่ที่บางนา
รถกอล์ฟเนี่ยเหรอครับ
ใช่
เป็นโรงงานแบบนี้นะ
ใช่เป็นโรงงาน
ถ้าโรงงานก็จะราคาดีนะ
จะไปดูเราจะไปดูกันไหมครับ
กำลังถามคนอยู่พอดีเบสส่งมาให้
เพราะ ว่าสมุทรสงครามเราผ่านไหม
เป็นรถแบบเดียวกับอาจารย์เลยที่อยากได้
อ๋อ เราผ่านโรงงานเอ้ยเราผ่านบางนาไปสมุทรสงคราม
ไม่ค่ะ
ไปทางนู้นจะออกไปทางเส้นวิ่ง
เลิกกี่โมง
อ๋อ
สมุทร
ต้องดูเลิกกี่โมง
เลิกบ่ายสองครึ่ง
ไม่ทัน
บ่ายสองครึ่งกลับทัน
กลับมา
แต่แวบ
กลับเสร็จ
บางนา
ต้องดูต้
ถ่ายรูปเสร็จบ่ายสามอ่ะ
องดูก่อนว่าบางนาช่วงไหน
อ๋อ
เพราะเราวิ่งลงเมกะได้ไง
เอ
ลงเมกะแล้วก็ลงแวะบางนาแวะบางนาเสร็จแล้วก็ขึ้นทางด่วนคืน
อเออลงลงด่วน ใช่ เออ เออ ครับวันพรุ่งนี้ได้ครับเผื่อได้ครับ
ตอนไหนนะ
วันพรุ่งนี้ครับเราไปสมุทรสงครามไงครับ
พรุ่งนี้ครับ ถ้าวันนี้นครปฐมมัน
มันกลับมาไม่น่าทันมันดึก
น่าจะคนละเส้น
มันดึกด้วย
เออมันเย็น
ใช่แต่พรุ่งนี้
เพราะ เราเลื่อนคุณจูนก็ไป
ใช่เป็นบ่ายสอง
ใช่
คือถ้าไปพรุ่งนี้ครับเราเสร็จตรงนู้นรวมถ่ายรูปแล้วเสร็จบ่ายสามเดินทางกลับมาเข้ามาเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่าเข้าไปตรงบางนาครับ
ประมาณ5 โมง
อาจารย์ก็จะถึงก็ประมาณ5 โมง
แต่ต้องถามว่าเขาปิดกี่โมง
เออแล้วอยู่บางนาช่วงไหนด้วยไม่ใช่ไกลเกิน
ใช่
แล้วเส้นบางนารถยังติด
ถ้าลึกไปมันก็ไม่ทัน ช่วงเย็น
นะ แต่บางนาโรงงานพวกไอ้
อืม
สวัสดีครับทุกคน ช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับ มาปักหมุดไม่ได้ ปักแล้วนี่ไงปักหมูแล้ว มีส่วนลด 15% นะทุกคน มีคูปองนะวันนี้มันลดเยอะมากเลยตั้ง 15% 300 ลดไป45 บาทเกือบ50 บาทอะคิดเอา
เออหมูแต่หมู
หมู219 บาท ลดไป 15% ร้อยละ15 30 30 32 33 บาทเลยนะทุกคนโอ้ หมู100 กว่าบาทอ่ะ สะดุดบ่อยใช่ไหม
เย็น
เคลื่อนที่ตลอด
ไม่เห็นอาจารย์ไลฟ์เลย ก็คือไม่ไลฟ์ไงจ๊ะ
ไม่เห็นก็แปลว่าไม่ได้ไลฟ์จ้ะ
ถ้าจะ ไม่เห็นก็แสดงว่าไม่ได้ไลฟ์ ถ้าไลฟ์ก็แสดงว่าจะต้องเห็น ปกติใช่ไหม โหสับปะรด
โอ้โหอร่อยนะ
อร่อยมาก สับปะรดอร่อยมาก
ชิมวันก่อน
ขับรถนะพี่หมี
แจ่ม
ไม่ได้ขับจ้า ใช้แก้วขมิ้น ฝานแบบ กำลังกินอ่ะ แล้วแบบหนุ่มหนับหนุ่มหนับโอ้โห อันนี้ต้องกินแล้วนะถึงพูดได้ถ้าไม่ได้กินมันพูดไม่ได้เนาะกินแล้วแบบนุ่มหนับนุ่มหนับ อร่อยอ่ะพริกเกลือก็อร่อยกะปิก็อร่อย สุดยอด สุดยอด ภาคกลางเรียกสุดยอด ภาคเหนือเรียกสุดยอดเจ้า
ภาคใต้
ภาคใต้สุดยอดเจ้า
อีสาน
เอ้ยไม่ใช่สุดยอดสุดยอด
สุดยอดอยู่
ถ้าเป็นอีสานก็สุดยอดเด้อ
สุดยอดเด้อ
สุดยอดเด้อ
เอาลดแค่5 บาทเองเหรอ เอา ก็ของพี่มันขึ้นว่าคูปอง15%อ่ะ เมื่อวานไปดูที่ดินมา หน้าพี่หมีแดงมากเลยค่ะ มันก็ต้องแดงอยู่กลางแดดนะ อ๋ออีสานบอกแซ่บหลาย
แซ่บหลายมันไม่ได้แปลว่าสุดยอดเด้อ
เออไม่ได้แปลว่าสุดแล้วสุดยอดมันอร่อยอันนั้นน่ะ
เออ
อย่าเสียงแหลมแหลมอยู่โคราชมาก่อน
ใช
เออ่
เออ ไอ้โคราชนี่
อีสานสุดยอดแปลว่าโพด
มันโซนอีสานใช่ไหม
โพดโพบักโมบักแตงจ้า
อีสานแหละ แต่ไม่เราเขาก็ใช้ภาษากลางกันนะ
อะไรอ่ะ
แต่มันจะมีสำเนียงโคราชอยู่อะ
อ๋อ อ๋อ
อีสานสุดยอดอ่านว่าโพดโพบักโมบักแตงจ้า คืออะไรอ่ะ
โพดโปบักโมบักแต้ง
โอ้ย
บักแตงโม แตงโม
อะไรก่อน
สุดยอด ถ้าภาษาญี่ปุ่น
สุดยอดให้
สุดยอดให้
ให้ก็ไม่เอา
สุโก้ยนะภาษาญี่ปุ่นสุโก้ย
อ๋อ
แต่ถ้าสุกี้เป็นอาหาร ถ้าสุกรเป็นหมู
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะถึงแล้วนะอีกประมาณ3 นาทีจะถึงแล้วนะเดี๋ยวพอถึงเสร็จก็ลงนะเพราะว่ามันไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้มันเป็นเทปเนาะ ไม่เทปนะไม่ใช่แผ่นซีดีเอ้ยไม่ใช่เป็นเทปนะ
ผาม
เข้าไปซื้อมะม่วง ภาษาอังกฤษ มะม่วง
มะม่วง mango
เต็ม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 
นะ
ไปก่อน
อะไรอ่ะ ก็ mango ไง
แล้วไอ้การดูงานอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรติดตีนนะ
อ๋ออันนั้นเป็นมังคุด
สีเหลือง
mango ส้นตีนมังคุด อย่างสีเหลือง yellow
เออเออ
อืม แล้วก็อะไรอีกวะ
ถ้าปั๊มล่ะไดโว
มีดอ่ะ
อีโต้
เออ
มุกมันช้ำแล้วอ่ะมันเล่นแล้วไม่ค่อยฮา
แล้วถ้า เออแล้วถ้าพี่ชอบอ่ะ
ฮะ
ถ้าพี่ชอบอ่ะ
ถ้าพี่อะไรล่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้โหพี่ต้องบอกด้วยว่าอะไรที่พี่ชอบผมจะไปรู้เนี่ยอาหารหรือชุดที่ชอบ
เออ
อาจารย์ครับคนข้างหลังเขาเพ
โกโก้
เออโกโก้อะ
อเจอร์อาจารย์
เอ้ยไม่ได้เพอเจอร์พี่ชอบจริง
โกโก้
โกโก้
ยังไม่หยุด
ช็อกโกโล
โอเค2 นาทีถึงครับอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์นั่งอยู่ข้างหน้าอาจารย์บอกว่าเมื่อไหร่จะหยุดกันสักที
เฮ้ยผมเคยมาไหมเวิร์คพอยต์
เคยไหมล่ะ พี่จะรู้ไหมล่ะว่าเราเคยมาไหม
นั่นเลยผมเคยมา
เคยไหมวะ
กำลังคิดอยู่ว่ามันเคยมารายการในนี้เปล่า
ตอน ที่เจอพี่บุ๋มมาเขาคือเวิร์คพอยต์
เออเวิร์กพอยต์
เออเวิร์กพอยต์ เจอพี่บุ๋ม
โอเคแค่นี้
ลืม
เจอพี่หนุ่มแหม่ม
เออ
แหลมยังไม่ทำอันนี้พี่เลยนะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำที่ อยู่ที่สมมติเวลาเราไม่ไลฟ์มันก็ของสินค้ามันอยู่ในตะกร้า
อ๋อเออว่ะใช่ account พี่หมีติด bug
นะ
เดี๋ยวต้องลงก่อนลงไลฟ์มาเดี๋ยวดูให้
โอเคแค่นี้บ๊ายบาย
คือยังไงแหละ
ถึงแล้ว
ของไม่ไลฟ์แล้วของ
ไอ้ที่พี่หมีตะกร้าแบบหน้าโปรไฟล์ตะกร้าไม่มีเว้ย
เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะ